05 แตกเลขเด็ดปฏิทินจีนแปลให้แล้ว งวดนี้จัดหนักเช่นเดิม สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆ มาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ท่านไหนที่รอคอยหรือชื่นชอบเลขเด็ดปฏิทินจีน ช่อง 3A นำมาให้ท่านรับชมแล้วนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะนี่เลยนะคะ หน้าตาของปฏิทินเลขปฏิทินที่แปลออกมานะคะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ05นะคะ มีเลข0เลข5นี่เลยนะคะ2ตัวแตกนะคะ05เลขเด็ดปฏิทินจีนนะคะงวดนี้ไปรับชมพร้อมๆกันนะคะว่า เลขเด็ดปฏิทินจีนที่แปลออกมาจะเป็นเลขอะไรบ้างนะคะ นี่เลยนะคะเลขเด็ดปฏิทินจีนนะคะ งวดประจำวันที่16มีนาคม2565นะคะ งวดนี้ หวยออกวัน พุธนะคะหวยออกวันพุธนะคะที่16นะคะขึ้น14ค่ำเดือน4นะคะ นี่เลยนะคะเลขที่เกี่ยวที่พันกันเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะนี่เลยนะคะ ท่านผู้ชมสามารถแปลได้นะคะแต่ถ้า เอาของเราที่แปลออกไปพินิจพิเคราะห์กับท่านผู้ชมได้นะคะนี่เลยนะคะอาจจะเป็นเลข6เลข8นะคะห้อยลงมาเป็นเลข9นะคะ หรือบางท่านอาจจะเห็นเป็น189นะคะ หรือ609ก็ได้นะคะมองได้หลายมุมนะคะ มองได้หลายแบบนะคะ หรืออาจจะเป็น629ก็ได้นะคะหรือ621ก็ได้นะคะ นี่เลยนะคะมองได้หลายรูปแบบมากนะคะ ก็ดูแล้วพินิจพิเคราะห์ให้ดีนะคะนี่คือเลขเด็ดปฏิทินจีนนะคะซึ่ง เด็ดมากเป๊ะมากนะคะชุดนี้ คอยติดตามชมนะคะช่อง 3A จะทยอยนำเลขเด็ดปฏิทินจีนออกมาให้ท่านรับชมนะคะเลขเด็ดปฏิทินมีหลายชุดมากนะคะท่านไหนที่เป็นคอหวยเลขเด็ดปฏิทินจีนก็เตรียมตัวแคปหน้าจอได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ได้ขอให้โดนทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ